นาวาเอกจุลินทร์คนสร้างมหาเจดีย์คู่นี้ แล้วก็สร้างกุฏิสร้างนั่นนะ นะ แปดสิบห้าแล้ว
ก็ไม่ทีกัน พ่อจะมาพูดความเพื่อจะได้ไม่ชาติแล้วเจอ
ครับครับก็
ขอเพิ่งไป
เราก็เราลูกหลานเคยเกิดเคยตายมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะ จนถึงอโยธยาศรีรามเทพนคร สิ้นสุดสมัยสมเด็จพระนเรศวรทั้งนั้นแหละเนี่ย พอตามอธิษฐาน
อายุเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบห้า
โอ้ยนี่ป้า
โอ้ รุ่นน้องรุ่นเป็นรุ่นน้อง อยู่ที่ไหนครับ
นครไทยหนองกระเท้า
โอ้ หนองมะพร้าวเหรอ
เขาย้ายไปเขามายกไว้แล้วเขาไม่ให้ไปวัด
โอ้
ตามันอยู่ข้างข้างคลองหน้าตา
ก็ผมไปสร้างมหาเจดีย์นครไทยไว้องค์วัด
ไปนะมาหานะจะไปทิ้งให้เขาจับไว้นะดูไว้นะพ่อนะ
ครับครับ สร้างถวายพ่อคุณศรีไง
นี่จะไปนะลูกนะไม่มีใคร ได้นะคุณไปบาท
นครไทยอ่ะ เราก็เคยไปอยู่อ่ะ เออ ถ้าว่าง นะถ้าว่างนะเหลืออีกสองสามวัน ครับ ขอให้ได้ มรรคสี่ผลสี่นิพพานเป็นที่สุดนะครับ ปรารถนาสาธุ
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ วัตถุทานทั้งหลาย
คุณตาถ้าขอถามนิดนึงนะฮะ
ฮะ
การที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย อันนี้เกิดผลอะไรมั่งฮะ
อ๋อก็เพื่อจะพักจิตเหมือนกับว่าเสริมบุญบารมีที่ สมมติว่าคน ท่านที่จะได้เข้านิโรธสมาบัติได้อย่างน้อยต้องเป็นพระอนาคามีใช่ไหม
ครับ
ท่านก็ต้องปรารถนาขึ้นไปใจสูงขึ้นก็เป็นพระอรหันต์ท่านก็ต้องพักจิตเนี่ยถอดออกไปแล้วก็เพื่อสะสมบุญใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พักจิตด้วยเพราะฉะนั้นนานๆผู้ที่จะเข้าได้คือพระอนาคามี พระอนาคามีก็ไม่ใช่ทุกองค์นะ
ครับ
จะต้องพระอนาคามีที่ที่บางองค์ที่มีบุญวาสนาแล้วก็ต่อไปก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น
ครับ
อย่างอื่นไม่มีเข้าไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นตาก็ดีใจที่ได้ ถวาย นิมนต์ท่านเป็นครั้งแรก และได้ใส่บาตรด้วยทองคำแปดบาทเป็นคนแรก
ครับ
ตอนแรกไม่มีใครรู้ได้เปิดครับ ครับหมดครับนะก็
แล้วแล้ว
ครับ
แล้วครั้งนี้ท่านเป็นครั้งที่เท่าไหร่ฮะคุณตา
ครั้งนี้อาจจะเมื่อคราวก่อนเรานี่แปดครั้งเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอ๊ะแต่สิบสี่แล้วมั้งเนี่ยสิบสี่สิบห้าจำไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไม่
ปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับคุณตา
มัน ครับ เพราะฉะนั้นตาระยะหลังก็ไม่ได้มา
ครับ
ใช่ไหมคนอื่นเขาก็จัดการแต่ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ตาเป็นคนจัดการหมด และนอกนั้นก็เป็นไปตามวิบากกรรม ก็เราก็ ไปทำสร้างบุญที่สร้างพระประจำพุทธมณฑลนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะ
ครับ
หมดไปยี่สิบล้านแล้วแล้วเอากลับมาตั้งไว้แล้ว
ครับ
เหลืออีกสามล้านต้องการอีกสองล้าน
ครับ
เพราะนั้นขอคนละสองร้อยบาท
ครับ
นะถ้าใครอยากจะจารึกชื่อบนเสาธรรมพระนเรศก็ ชื่อละ สองพันห้าร้อย บาทติดต่อกับคุณสมพงษ์ สมพงษ์ลูกเขยอะนะได้
ครับ คุณตาบอกชื่อจริงนามสกุลจริงคุณตาเลยครับ
อ่า ชื่อนาวาเอกจุลินทร์ เหลือนาคนะอ่าเขาเรียกกันครูจุลินทร์นะ
แล้วเราคุณ
บางคนก็เรียกอาจารย์
คุณตาจะฝากอะไรถึงคนไกลไหมฮะ ที่คุณตาเป็นลูกศิษย์คุณตา
อ่าบอก เออบอกว่าให้นึกถึงบ้านเมืองเขาก็นึกถึงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และให้นึกถึงสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
และให้นึกถึงครูจุลินทร์นะนะ
ครับ
ครูจุลินทร์ที่ได้สอนมาว่าอย่างไร
ครับ
นะแล้วเองจงกลับมา
ครับ
ช่วยบ้านเมืองนะ
คุณตาเอ่ยชื่อนิดนึง
เมื่อ อ่า นาวาเอกจุลินทร์นะ
ฮะ
อ่าคุณ
ลูกศิษย์คนนั้นนะฮะ
อ่าทักษิณ
ครับ
นะคุณทักษิณนะลูกศิษย์รุ่นสิบเป็นคนล้างรถเรา
ครับ
แล้วเอาเงินมาให้เราหนึ่งแสนเนี่ยเรา เอาเงินของเขาเนี่ยมาทำไอ้เนี่ยนะ อ่าเอามาให้หนึ่งแสนแล้วไปเลี้ยงนักโทษบอกว่าไปเลี้ยงนักโทษของเขาหมดไปห้าหมื่นสองพระอาจารย์บรีสองหมื่นห้าเราสองหมื่นห้าไปเลี้ยงโต๊ะจีน
ครับ
นักโทษหญิงอ่ะ เจ็ดสิบสามโต๊ะ
ครับ
รองอธิบดีบอกเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีเลี้ยงโต๊ะจีนในเรือนจำ
ครับ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเราเอาเงินของเขาอะเขาให้เรามาแสนนะ แล้วก็พวกนั้นเอาไปทำบุญหมดนะ แล้วก็กินบ้างนะเพราะก็ขออนุโมทนาเลิกกันนะเลิกกันอย่าได้คิดจองล้างจองแค้นกัน เราเป็นคนไทยนะ
ครับ
คนไทย เราไม่จองล้างจองผลาญกันนะด่าพวกเตรียมทหารไว้หลายคนนะไอ้พวกที่ปฏิวัตินะ มึง
ไม่ใช่ปฏิวัติฮะคุณตาทำรัฐประหาร
อ๋อนั่นแหละมึงตกนรก มึงไปซื้อ ฝูงบินน่ะมึงได้มาตั้งหมื่นห้าพันล้านน่ะมึงเอาเงินประชาชนเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วตาพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งสีชมพูอยากได้ไปเอาบนเขา
ครับ
ที่จะไม่ตกนรกก็คือ ไปค้นลอกเข้ามานะลอกเข้ามา คือว่า กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่เราสร้าง
คุณคุณ
ท่านจะไม่มีโอกาสตกนรกพระเจ้าว่างั้นนะ มีสิบห้าเรื่องในนั้นนะ มีชื่อคุณปุ๊เนี่ยที่เขาทำ
คุณตาครับขอถามข้อหนึ่ง
มาตั้ง
มีลูกศิษย์ของคุณตาอยู่ท่านหนึ่ง คือบอกว่าถ้าเกิด เอ่อคนไหน ไม่รักพ่อไม่รักอะไรเนี่ยให้ออกจากประเทศนี้ไป คุณตาคิดว่าลูกศิษย์ของคุณตาคนนี้เป็นยังไงครับ
โอ้ไอเนี่ยเหรอรุ่นสิบสองเนี่ยเหรอ มันคนโคราช มันก็เป็นเด็กโทรมๆอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมาเป็นใหญ่เขาเนี่ยเขาเรียก โลภเกินพอดี หลงเกินพอดี ทุกคนก็โลภนะ แต่มันต้องโลภพอดีใช่ไหม
ครับ
พอมีกินมีใช้แล้วก็พอแล้ว
ครับ
นะ แต่ว่าไม่ใช่ไปเห็น เนี่ยไม่ใช่ผู้ใช่คนใช่ไหมไม่ใช่ผู้ใช่คนอย่างนี้ไม่ได้เพราะตาเป็นคนบ้านนอก คนจอมทองเนี่ย
ครับ
เกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยมันแร้นแค้นและเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยมาอาศัยวัดนางพญาอยู่
ครับ
นะ ก็ เราเรา เราว่าเราสร้างบุญมาเยอะเป็นเศรษฐีบุญแล้วก็สร้างนักรบก็เต็มประเทศหมดแล้ว บกเรืออากาศตำรวจเป็นลูกศิษย์เราเพราะเราสอนตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นยี่สิบเจ็ดนะ ก็ก็ขอขอนั่นก็แล้วกันนะ
ครับ
อย่าอย่า สงสารเถอะสงสารคนไทยนะเราก็ญาติกันทั้งนั้นเคยเกิดเคยตายดีกว่าไปตกนรกใช่ไหม พอมีกินมีใช้แล้วไปตกนรกอีกหลายร้อยกลับเนี่ยเอาเหรอ ใช่ไหมนี่สร้างที่ตาสร้างเขาไว้เนี่ย สององค์ทั้งหมดสี่องค์นะ
ครับ
ข้างบนนี่มีพระบรมสารีริกธาตุอย่างดีงั้นเลยนะ แล้วก็ก็ก็มาไหว้อะไหว้แต่สร้างไว้คนพิษณุโลกคนพิษณุโลกไม่ค่อยรู้อะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยดูแล้วสร้างพระไว้เนี่ย สูง สิบเอ็ดจุดสองห้า เมตร ห้า จุดสองห้า เมตร ใหญ่กว่าหลวงพ่อชินราชทำด้วยทองสำริด
จะลาคุณนะค่ะ
ครับเลยฮะ
เห็นว่าวันที่ยี่สิบพระครูจะไปเทศน์โปรดที่บ้าน
ก็ยังนั่นนะครับเพราะว่า
ถ้ายังไงคุณนับบอกด้วยนะคะ
ครับยังไม่รู้นะเพราะเราจะต้องกลับกรุงเทพนะ
อ่ะกลับไปอีกแล้ว
ครับครับต้องกลับ
แล้วมาอยู่ที่นี่อะค่ะ
เพราะว่ามัน
นั้นเดี๋ยวนั้นขอคุณตา
ไม่ค่อยนะ นี่เขาจะขอคลิปไปออกทั่วโลกแล้วเนี่ยเนี่ย ใครจะพูดฝากไปก็ได้นะอืมอืม
ฝากถึงท่านทักษิณเหรอครับ
เออทักษิณน่ะ บอกว่าประชาชนน่ะไอ้ที่เขาเกลียดอยู่อะเขาเลิกเกลียดแล้ว
<laughs> รออยู่ ฮะ ครับ
อะไอ้ที่รักเขาก็รักนะ
กลับมาได้แล้ว กลับมากลับมากลับมาได้แล้วค่ะ
อืมอืม
ฮะ
มาทุกอย่างทำให้ถูกต้องแล้วจะบ้านเมืองจะได้เจริญทันที
อ่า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 
กลับมาได้แล้ว
แล้วเราคิดยังไงฮะที่ผู้หญิงเป็นได้เป็นนายกครับ
ทำให้ถูกต้อง แล้วต้องดูก่อนตอนนี้ตอบยังไม่ได้
ครับผมดีใจไหมฮะ
ก็ก็ดีก็ดีเหมือนกันนะผู้หญิงได้เป็นใหญ่ที่ปีแต่จะจะดีหรือเปล่าเรายังตอบไม่ได้
ครับผม
เนาะต้องดูกันต่อไป
ครับผม
แต่มันดีกว่าไอ้พวกผู้ชาย
ครับ
พวกผู้ชายเนี่ยรอห้าบอกนี่เราเขียนไว้อันหนึ่งนะ
คุณน้าเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
รอห้าบอกว่าไอ้พวกที่เรียนสูง ก็มีความรู้สูง โกงเก่งโกงแนบเนียนด้วย นะนี่ ตาพิมพ์ไว้อยากได้ไป
ดิฉันว่าผู้หญิงถ้าโกงโกงแนบเนียนกับผู้ชายนะคะ
อ่า แต่ผู้หญิงเนี่ยมีใจอ่อน
โกงลึกจับไม่ได้ด้วย
มีใจอ่อน
<laughs> แต่ใจอ่อนเรื่องจริงใจ
ใจอ่อนเพราะเป็นเพศแม่ เรานี่ต้องรักแม่ใช่ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเรียกมาตาปิตุ ไม่ใช่เรียกบิดาก่อนนะมารดาบิดา แต่เมืองไทยอ่ะมาเรียกบิดามารดา พุทธเจ้าท่านยกย่องแม่ท่านใช่ไหม มาตาปิตุ ไปดูสิไปค้นในพระไตรปิฎกอ่ะ แล้วเรา ในประเทศไทยเมืองพุทธแท้ๆ เราพูดเราไม่กลัวเพราะเราแปดสิบห้าแล้วใครจะฆ่าเราก็ไม่กลัวใช่ไหม มันลูกศิษย์ทั้งนั้น ดีก็มีเยอะชั่วก็มีเยอะไอ้ที่ชั่วเนี่ยครับครับครับ
อ๋อคุณปู่
ฮะ
อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานก่อนนะคะ
หลวงตามหาบัวบอกปีนี้จะต้องไปแล้ว
วันนั้นคุณตาคุณตารับปากผมแล้วนะ ผมผมยังจำคำคำที่คุณ
แต่สมเด็จบอกให้อยู่อีก
ห้าปี
ห้าปี
คุณตารับปากผมบน
สมเด็จพระนเรศวรนะ
วันนั้นผมยังจำได้นะคุณตาคุณตาต้องอยู่ก่อน
อืม อ่าก็ไม่รู้แล้วแต่สังขารเขานะคุณตวงนะ
ครับ
อ่า ก็เราถ่ายรูปเขาไว้ในคืนนั้นนะ มีพระจันทร์สองดวงไปดูสิ อีกดวงหนึ่งเนี่ยคู่กันเลยนะพระจันทร์ทรงกลดอีกดวงหนึ่งเนี่ยมีสมเด็จพระนเรศวรกำลังหลั่งน้ำโอ้โหคนแตกตื่นนะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้น บนเขาสมอแคลง
เดี๋ยวผมจะไปทำเทปบอลลูนต่อ
ครับ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับ หลวงตาเงินนี่คือทวดผม ผมก็ไปบอกหลวงตาบอกว่าผมจะสร้างมหาเจดีย์สักสี่องค์ขนาดใหญ่เนี่ยนะ ช่วยผมหน่อย นะ เราจะหาเงินช่วยเท่านั้นสักสองล้านนะ สร้างไปเลย เราจะสร้างสะพานเนี่ยกำลังหาเงินสร้างสะพานเชื่อมอันนี้จะต่อ ถึงอันโน้น เออเออช่วยออกแบบ